โอเคครับผมจะมา เอ้ย โอเคครับผมจะมาเล่น map ที่เรามาทาย เอ่ออะไรวะเออ หนัง Minecraft นะ ซึ่งก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมทายมีมสมองเน่า นี่นี่ เนี่ยโอเค ซอมบี้เดี๋ยว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเหรอ อืม <laughs> มาถึงกูก็ตายเลยเนาะ villager แล้วคนไหน villager ล่ะ นี่เปล่า ฮ่า ไม่รู้ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย อืม อ่ะกูเดิมใหม่เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืออะไรอ๋ออันนี้คือใครนี่คือใคร อันนี้ไม่ใช่แล้วหนึ่ง ตรงฟ้าตรงกลางไม่ใช่แฮะ <laughs> เริ่มใหม่เลยขี้เกียจเล่นเลย ซอมบี้ โอ้สัตว์ผิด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 ไอ้ยาอ่านผิดไอ้ยาโคตรโง่เลยซอมบี้ด่านแรก villager นี้ อันนี้ก็อันนี้ เด คนไหนวะอันนี้เปล่า ผมไม่ได้ดูหนัง Minecraft อะ สตีฟนี่คนนี้เลย สปีช นี่ป่ะ อ่า skeleton Piglin เหรอ Pig โอ้ โอ้ โอ้ผมรู้จักเขา Technoblade ไปเลย อ๋อไอ้เหี้ยอะไรนี่อ่ะ พอเท่านี่ <laughs> อันนี้ก็คือ นี่เหรอ อ่าถูก ตัวนี้ หุ้ย อะไรวะ ลามะ โกเลม เฮนรี่ คนนี้เหรอถูกเฉย ก็ นี่เหรอ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะ Ghost Gas อ๋อ Gas นี่เหรอหรือนี่วะ นี่เหรอ คนนี้เปล่าวะ โอเคถูก Ender Pearl หรือเปล่าเลย Enderman นี่ <laughs> Portal นี่ประตู Ender Pearl อะไรวะอะไรวะอันนี้เปล่า ถูกอะไดมอนด์ก็ตรงกลางไง อืม คืออย่างวะ อืม อืม ตัวนี้เหรอ <laughs> ตายอีกแล้ว Creeper Chicken Chicken Jockey <laughs> โหเลย บูโค เนี่ย <laughs> โดนนิดเดียวตายแล้ว เออ นี่ อเล็กซ์ โอ้ยโอ้ยกระตุก ฮะ ผมหายแล้วเหรอ สีโอ้ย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 ใจเย็นอ้า โอ้โหยไอ้เหี้ยนี่มันละโอ้ยทุกคน ผมมาเกิดตรง creeper โอ้ ไอ้เหี้ยกูมาเกิดตรง creeper ไปคิดดู เกลียดบ้านผมเกลียดบ้าน กูไม่ต้องมาดักเลยไอ้เหี้ยสมน้ำหน้าโอเคขอบคุณมากครับพี่ โอเค มามามาเกิดตรงนี้ละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาตีกูกูจะเอาไม้เฮ้ยใจเย็นบูเข้มดาว จะเอาไม้อ้ายกูตาย ผมเริ่มใหม่เลยฮะทุกคน หนึ่งสอง ห้า หก เจ็ด แปดเก้าโอเคมันมาละกูได้ไม้ละใครใครตีกูมาดิมาดิ มาดิมึงมาดิเอ้ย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 อย่ามายุ่งกับกู เอ้ย เอ้ยเออ กูตีไม่โดนสักนัดตีไม่โดน เอ้ยกูจะตายแล้ว มาดิสัตว์ตีโดนแค่คนเดียวโอ้จะตายแล้วกูจะตายแล้ว สู้ต่อสู้ต่อ มาดิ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 เออกูจะตายเออโอ้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้